มักกะรีผลสิ่งมีชีวิตในตำนานของไทยที่อาจมีตัวตนอยู่จริง ไปดูกัน ต้นไม้คล้ายสาวงามในป่าหิมพานต์เนี้ยตำนานกล่าวไว้ว่ามักกะรีผลมาจากเวสสันดรชาดกที่ท้าวทักกะเทวราชได้เสกต้นไม้ให้ออกผลเป็นสาวงามขึ้นมา สิบหก ต้น เพื่อล่อใจผู้คนในละแวกนั้นไม่ให้เข้ามาล่วงเกินพระนางมัทรีโดยมักกะรีผลมักเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่าฤาษีเทวดาหรือคนธรรพ์เป็นอย่างมากและจะแห้งเหี่ยวภายในเจ็ดวันหลังจากเด็ดออกมาซึ่งก็มีรายงานการค้นพบมักกะรีผลในโลกความเป็นจริงด้วย โดยคุณสามารถหาซื้อมักกะลีผลแบบแห้งได้ในประเทศลาว โดยมีผลยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตร ซึ่งคนไทยนิยมนำมาบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ต้นและผลสดของมันจริงๆนั้นก็ยังเป็นที่พบเห็นได้ยาก เพราะตั้งอยู่ในป่าลึก และคนที่ชำนาญเส้นทางเท่านั้นที่จะพบเจอมันได้